ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามายำเส้นแก้วค่ะพี่น้องค่ะ ยำเส้นแก้วใส่ฮอทดอก ใส่บาโลน่า แล้วก็หมูสับค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาเตรียมเครื่องกันซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ หั่นฮอทดอก แล้วก็บาโลน่าเฮาก็สิมาหั่นผ่าซี่ค่ะ เฮาจั่งสิเอาไปลวกค่ะ น้ำเดือดแล้วเอาเส้นแก้วลงไปลวกซะก่อนค่ะพี่น้องคะ พอเอาเส้นแก้วลวกแล้ว เฮาเอาขึ้นแล้ว เฮาก็จั่งสิไปลวกฮอทดอกกับบาโลน่าค่ะ เส้นแก้วเฮาต้องเอามาน็อกน้ำเย็นซะก่อนค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เอามาน็อกน้ำเย็นก่อน หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิไปลวกบาโลน่าค่ะพี่น้อง เอาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยฮอทดอกค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ถาดพักไว้ค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำไว้ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิมาคั่วหมูสับค่ะ คั่วหมูสับเอาน้ำลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง คั่วให้สุกค่ะ แกะกระเทียมค่ะ เตรียมน้ำยำค่ะพี่น้องคะ เตรียมน้ำยำ แกะกระเทียมเสร็จแล้วก็จะเด็ดพริกค่ะ แล้วค่อยเอาไปตำกันค่ะ เฮาก็สิมาล้างกันค่ะ มีบักเขือเทศ มีบักนาว แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ เฮาก็สิมาล้างพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิมาหั่นเอาฮากผักชีค่ะ นี่ค่ะ รากผักชีเพื่อที่จะได้ตำใส่ จะได้หอมๆ ค่ะพี่น้อง หั่นมะนาว เตรียมพร้อมค่ะ หั่นบักนาว หั่นหอมหัวใหญ่ หั่นผักไว้รอค่ะพี่น้อง พร้อมกับมะเขือเทศค่ะ หั่นไว้รอเลยค่ะ ตัดเส้นแก้วค่ะ ให้มันสั้นลงค่ะพี่น้อง ตัดเส้นแก้วให้มันสั้นลงค่ะ อันนี้มันยาวโพดค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิมาปรุงเครื่องยำค่ะ ใส่พริกที่เราตำกับกระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวตามค่ะ เฮาก็ซิมเบิ่งว่าได้รสชาติเฮาแล้วบ่ค่ะ ถ้าได้รสชาติเฮาแล้ว เฮาก็สิเอาไปราดกับเส้นแก้วกับบาโลน่าที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ หลังจากที่เฮาใส่เครื่องยำลงไปแล้ว ก็มาใส่ผักลงไปซะก่อนค่ะพี่น้องคะ ใส่ผักลงไปแล้วก็ตามด้วยผักชีต้นหอมค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มบ่ได้ใส่ขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้อง เอาผักชีต้นหอมเลย ทำได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ยำเส้นแก้วค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ